เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอารามนภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัด
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน ของ พลลำพูนพระแท้ ทุกๆคนนะครับ
จันนวลชวนใจ
วันนี้ผมขอนำเสนอ
คิดถึง
พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่
ถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเหงา
จาก จังหวัดกำแพงเพชร เนื้อสีพิกุล
เร
แดง เป็นพระที่มีความสมบูรณ์
เสียงที่เจ้า
สวยงามมากนะครับ
เอ่ยช่วยพากระซิบข้าง
ในองค์พระจะมี แร่ เม็ดมะขาม ใบมะขาม
ไม่นาย
อยู่ กระจายทั่วองค์พระไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ ดูแล้วมีความ สวยงาม นะครับ
คงยังไม่มอ
พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่เป็นพระที่ หายาก องค์ที่สมบูรณ์นะครับองค์ที่สมบูรณ์แบบนี้หายากมาก นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในชุด เบญจภาคี
เย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย
นะครับเป็นพระที่ หนึ่งในห้าในชุดของพระเบญจภาคีนะครับ
ช่วยเป็นสื่อให้
ให้เพื่อนๆสังเกตดู
ห่วงดวงใจ
ธรรมชาติขององค์พระ
นี้ไป
ที่มีอายุ
เขา
พันกว่าปี ธรรมชาติขององค์พระ
ให้เมืองไทยรู้ว่าไม่นานลูก
ดู
จะไป
รายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระหนก ซอกแขน ที่ฐานห้าฐานห้า ที่ มีความสวยงามครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ให้เพื่อนๆดู พินิจพิจารณาถึงความสวยสดงดงามของพระซุ้มกอองค์นี้นะครับซึ่งเป็นพระที่หายาก เป็นพระหนึ่งในชุดพระเบญจภาคี นะครับ
กองไฟสุมควายตามคอคง
เมื่อเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
จันเอ่ยช่วยบอกให้ลมช่วย
กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้
เป่า
ผม จัดทำคลิปพระแท้สวยๆ
แรงเข้าพัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบา
มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เชิญเพื่อนๆ
ย
รับชมได้ตามอัธยาศัยนะครับ
ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ
นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขานำนา
ขอบคุณครับ
ให้เมืองไทยรู้ว่าไม่นานลูกที่จากลาจะไปซบหน้ากับอกแม่ เอ่ย เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอารามนภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้าคิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา เรไร ร้องดังฟังว่าเสียงที่เจ้าคร่ำครวญหาลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่นายไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่ไหวเมื่อเราจากกัน กองไฟ สุมควายตามคอคงยังไม่มอดดับดอกจันเอ่ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุมไฟให้แรงเข้าพัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขานำนา ให้เมืองไทยรู้ว่าไม่นานลูกที่จากลาจะไปซบหน้ากับอกแม่ เออ